สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดกับเรื่องของการลืมเด็กในรถนะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอซียู พบกับผมหมออาร์ตผู้เชี่ยวชาญอายุรกรรมโรคปอดและ ไอซียู ครับ วันนี้ผมจะมาพูดกับเรื่องของการลืมเด็กในรถนะครับ ว่ามันมีอันตรายอย่างไรนะครับ ทำไมถึงลืม แล้วก็ทำไมเด็กที่ถูกลืมเนี่ยถึงเสียชีวิตนะครับ ก็เร็วๆนี้ก็มีข่าวที่ว่ามีการลืมเด็กไว้ในรถนะครับ แล้วก็สุดท้ายเด็กคนนั้นก็เสียชีวิตนะครับก็ก่อนอื่นก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะเอาข่าวตรงนี้มาให้ความรู้เพิ่มเติมนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรเราจะป้องกันได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกัน ในการลืมเด็กไว้ในรถนะครับ ที่ต่างประเทศก็มีปัญหานี้เหมือนกันนะครับ เขาใช้คนกลุ่มนี้ใช้ชื่อว่า Forgotten Baby Syndrome นะครับ ย่อก็คือ FBS นะครับ เขาบอกว่าเป็นกลุ่มอาการที่เกิดจากลืมเด็กไว้ในรถแล้วก็ดูแล้วมีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆด้วยในประเทศอื่นๆนะครับ ทั้งในสหรัฐฝั่งยุโรปเองก็มีปัญหานี้เหมือนกันนะครับ พอเขาไปดูว่าสาเหตุเนี่ยคืออะไร เขาก็มีการไปดูการศึกษาก่อนหน้านี้เนี่ย การศึกษาเนี่ยมีจำกัดมากๆเลยนะครับ แต่ว่าในสหรัฐเองเนี่ยเขาก็พบว่าคนที่ผู้ปกครองเนี่ยที่จะลืมลูกไว้ในรถแล้วลูกเสียชีวิตเนี่ยจะถูกสังคมเนี่ยประณามเลยนะครับว่าเป็นการทำให้คนตายโดยไม่เจตนานะครับ ซึ่งอันเนี้ยเขาก็ศึกษาต่อไปอีกว่าในช่วงปี 1998 ถึง 2017 นะครับ ไปดูเลยคนที่ลืมเด็กไว้แล้วเด็กเสียชีวิตในรถเนี่ยว่าผู้ปกครองที่ลืมเนี่ยเขามีลักษณะเป็นยังไงนะครับ แล้วเด็กเนี่ยที่เสียชีวิตเนี่ยใน 743 รายที่เราพบเนี่ยเด็กที่อยู่ในรถและเสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตเพราะว่าเป็นโรคฮีทสโตรกนะครับหรือเป็นโรคที่เกิดจากความร้อน อันนี้ผมเคยทำคลิปเก่าไว้ลองกลับไปดูได้นะครับ ไอ้โรคฮีทสโตรกเนี่ยทำให้เด็กเสียชีวิตได้เลยที่อากาศร้อนๆโดยเฉพาะช่วงนี้ประเทศไทยหน้าร้อนเนี่ยต้องระวังเลยนะครับ เขาก็ไปถามในพ่อแม่คนที่ทำให้ลูกเสียชีวิตเนี่ยอะไรเนี่ยทำให้ลืมลูกนะครับพอเรามาดูข้อมูลเนี่ยปรากฏว่า 54% เนี่ยไม่ได้ตั้งใจลืมนะครับพ่อแม่เขาไม่ได้ตั้งใจลืม 27% เนี่ยเด็กเข้าไปเล่นใกล้ๆรถนะครับแล้วก็อาจจะเปิดประตูเข้าไปแล้วเปิดออกไม่ได้นะครับประตูล็อกอะไรเงี้ยก็เลยออกไม่ได้นะครับ ส่วน 18% เนี่ยอันนี้ตั้งใจลืมเด็กไว้ในรถอันนี้เป็นก็ถือเป็นการฆาตกรรมเลยนะครับก็แสดงว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย1ใน5จะมีพ่อแม่ที่ตั้งใจทำให้ลูกเสียชีวิตนะครับ ส่วนอีก 1% เนี่ยไม่รู้สาเหตุเพราะนั้นพอเรามาดูแล้วเนี่ยสิ่งที่เราป้องกันได้เนี่ยถ้า1ใน5คือความตั้งใจ นะครับไอ้4ใน5เนี่ยแสดงว่าเราป้องกันได้นะเพราะมันไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมครับแต่ถ้ามันมีสิ่งที่มาเตือนเราเนี่ยมันอาจจะทำให้เรา สามารถระมัดระวังได้นะครับล็อกรถให้เรียบร้อยหรือการดูลูกก่อนลงจากรถเนี่ยพวกนี้มันป้องกันได้นะครับ พอเขาไปดูเรื่องของลักษณะผู้ปกครองเนี่ยที่ลืมลูกไว้ในรถเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เขาพบว่าจะมีลักษณะคล้ายๆกันก็คือจะจดจ่ออยู่กับงานบางอย่างในตอนที่ช่วงที่เขาใช้รถนะครับ จดจ่อมากๆเลย อาจจะคิดถึงงานที่ต้องทำในอนาคต เช่น เดี๋ยวต้องไปขายของ เดี๋ยวต้องไปทำความสะอาดบ้าน เดี๋ยวต้องอาจจะไป จ่ายตลาด ไปใช้หนี้สินเนี่ย ต้องไปจ่ายค่าไฟเนี่ย หรือต้องไปโอนหนี้ให้คนนี้เนี่ย ถ้าไม่ทันเนี่ย ค่าหนี้มันจะสูงมากเลย ต้องรีบไปโอนก่อนเที่ยงอะไรเงี้ย มันจะมีจดจ่อกับสิ่งที่กำลังจะเกิดในอนาคตเป็นหน้าที่ที่ทำนะครับ แล้วก็ พวกนี้จะเป็นอันตรายมากๆ ถ้าเด็กคนนั้นเนี่ยหลับอยู่นะครับ หรือเป็นเด็กที่เรียบร้อยแล้วเงียบๆนะ ไม่ได้ส่งเสียงอะไร เด็กที่ซนเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นได้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเด็กคนนั้นหลับอยู่หรือว่าเป็นเด็กเรียบร้อยเนี่ย อันนี้อันตรายนะครับ แล้วผู้ปกครองที่เกิดเนี่ยเราพบว่ามักจะเป็นการเปลี่ยนแผนในชีวิตนะครับ เช่น เดิมเวลานี้จะต้องอยู่กับลูกที่บ้านทำความสะอาดบ้าน แต่มีโทรศัพท์ด่วนเข้ามาบอกว่าต้องไปจ่ายเงินค่าน้ำวันนี้เลยนะ ต้องออกไปเดี๋ยวนี้เลย อ้าว มันเป็นการเปลี่ยนแผนในชีวิตใช่ไหมครับ ก็เลยต้องเอาลูกขึ้นรถนะ ลูกขึ้นรถแล้วก็รีบไปทำธุระข้างนอกบ้านเนาะ หรือตอนที่ไปทำธุระเนี่ยใจลอย เอ้ยมีค่าน้ำ อ้าว เดี๋ยวเราต้องไปจ่ายค่าไฟด้วยนี่ มันครบเดือนละ ไม่ต้องจ่ายค่าไฟ เดี๋ยวต้องไปเอาเงินเข้าธนาคารอีก พอมันมีหลายๆอย่างพร้อมกันเนี่ย มันทำให้ลืมลูกนะครับ แล้วลักษณะอื่นๆที่เขาดูเนี่ย ข้อมูลมันอาจจะยังบอกไม่ได้นะครับ แต่เท่าที่เขารวบรวมได้เขาก็บอกว่าเกิดได้ทุกเชื้อชาตินะครับ ไม่เกี่ยวกับเพศด้วย พ่อหรือแม่ก็ลืมได้ รายได้ก็ไม่เกี่ยว การศึกษาก็ไม่เกี่ยวนะครับ ลักษณะนิสัย ก็ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ที่เขาได้ข้อมูลมานะครับ ซึ่งทางสหรัฐเองเนี่ยเขาก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เทคโนโลยีเนี่ยมันน่าจะช่วยได้นะ ทางองค์กรที่เรียกว่า Federal Communication Commission นะครับ หรือคณะกรรมการกลางกำกับดูแลกิจการสื่อสารเนี่ย เขาก็ออกกฎมาเลยว่า งั้นในรถเนี่ยต่อไปต้องมีระบบแล้วที่ช่วยในการดูนะครับ เขาก็เอา Radar System เนี่ยเข้ามาช่วยในการตรวจจับว่าเนี่ยมีเด็กอยู่ในรถนะ ตรวจจับอุณหภูมิ หรือตรวจจับการหายใจนะครับ ก็ทำให้รู้ว่าเนี่ยบนรถยังมีคนอยู่ เราจะได้ไม่ลืม แล้วเขาจะทำเป็นมาตรฐานความปลอดภัยในปี 2025 นะครับ แล้วเวลารถร้อนๆเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น เด็กตัวเล็กๆเนี่ยไม่ใช่ผู้ใหญ่ที่ตัวเล็กนะครับ เด็กเนี่ยอวัยวะต่างๆก็ยังเจริญไม่เต็มที่นะครับ 1 ขวบ 2 ขวบ 3 ขวบอย่างเงี้ย การปรับอุณหภูมิของสมองเนี่ยเขาทำได้ไม่ดีเหมือนผู้ใหญ่นะครับ หรือแม้กระทั่งต่อมเหงื่อเองเนี่ยเขาก็ยังไม่ดีเท่าผู้ใหญ่นะ เหงื่อเขาจะออกน้อยกว่าผู้ใหญ่ เพราะนั้นเวลามีความร้อนเข้ามาเนี่ยร่างกายเขาไม่มีระบบระบายความร้อนที่ดีเหมือนผู้ใหญ่เนี่ย อุณหภูมิเขาจะสูงกว่าผู้ใหญ่ประมาณ 3-5 เท่านะครับ สูงได้เร็วกว่า แล้วประมาณ 20 นาที ซึ่งอาจจะน้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ขึ้นกับความร้อนแล้วก็ลักษณะรถด้วยนะครับ พอร้อนมากๆเนี่ย อย่างแรกเลยเด็กจะเกิดการตอบสนองอยู่2อย่างครับ อย่างแรกคือตกใจกลัวนะ แล้วก็แบบอาจจะร้องไห้ แล้วก็พยายามตะโกนเรียก เขาจะลืมสิ่งที่อาจจะเคยฝึกมา เช่นบางคนบอกฝึกบีบแตร ฝึกเปิดกระจก นี่เขาลืม เพราะเขายังเด็ก เขากลัวว่าเฮ้ยแม่หายไปไหน แล้วมันร้อนมาก เขาหายใจจะไม่ไหวแล้วนะ แล้วเขาหนีไม่ได้ มันเป็นสัญชาตญาณที่กลัวมากๆนะครับ หรือบางคนเนี่ย ถ้าหลับอยู่บนรถนะ อาจจะไม่มีแบบนี้เลย คือเขาจะหมดสติไปเลย ไม่ตื่นเลยครับ แล้วก็โคม่าเสียชีวิตเลยนะครับ อันนี้คืออาการที่เกิดขึ้นเวลาที่รถร้อน ถามว่าก่อนเสียชีวิตเขาจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือโดยปกติก็จะมีเหงื่อออกนะครับ แล้วชีพจรก็จะเริ่มเบาเร็วนะ ตอนนั้นเนี่ยก็จะเริ่มอากาศมันร้อนมากนะ มือเท้าจะเย็นนะครับ กล้ามเนื้อจะมีหดเกร็งนะครับ บางคนก็จะเจ็บจากการที่กล้ามเนื้อหดเกร็งได้ เริ่มมีภาวะขาดน้ำนะครับ เพราะว่ามันร้อนมาก คนที่อยู่ในรถหลังนั้นต่อมาเนี่ยจะเริ่มคลื่นไส้อาเจียนนะครับ แล้วก็มีปวดหัว เพราะว่าระบบประสาทเนี่ยมันจะโดนทำลายนะครับ แล้วพอระบบประสาทมันแย่ลงเนี่ย หลังจากคลื่นไส้อาเจียนมากๆแล้วเนี่ย มันจะทำให้ระบบความดันของเราเนี่ยมันเสียไป การเต้นหัวใจมันเสียไปนะครับ ความดันจะลดลง พอความดันลดลงเนี่ย ผิวหนังจะเริ่มกลายเป็นสีม่วง เพราะว่าเลือด ไปไหลเวียนเลี้ยงร่างกายไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็หลังนั้นการหายใจ ระบบไหลเวียนเลือดเนี่ยจะล้มเหลวนะครับ แล้วพอมันแย่มากๆ สุดท้ายเด็กจะชักนะครับ เด็กจะชัก เด็กเล็กๆเนี่ยก็จะชักได้เลย แล้วก็อวัยวะอื่นล้มเหลว เช่นการหายใจ ไตนะครับ พวกนี้จะล้มเหลวทั้งหมด แล้วก็เสียชีวิตนะครับ อันนี้เป็นลักษณะที่เกิดขึ้น เพราะนั้นเนี่ยทางเท็กซัสเองเขาก็แนะนำนะครับ ทำโปสเตอร์มาเห็นว่าเขาแนะนำอย่างแรก ถ้าจะสอนลูกจริงๆ ต้องสอนให้หมด ไม่ใช่สอนอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อย่างแรกคือให้ลูกรู้ว่านี่คือคาร์ซีท เวลาปลดนะครับ ปลดเข็มขัดคาร์ซีท ปลดตรงนี้นะ ต้องสอนลูก อันที่2 ถ้าลูกอยู่ในรถมีปัญหาให้บีบแตร ก็คือกดตรงพวงมาลัยใช่ไหมครับ อันที่3 ลูกต้องรู้ว่าไอ้แดงๆตรงนี้นะ กดไปมันจะเป็นเหมือนไฟฉายกระพริบกระพริบกระพริบ เพื่อให้คนข้างนอกเนี่ยรู้ว่ารถคันนี้มีปัญหาเกิดขึ้น ให้ลูกกด อันที่4 สอนให้ลูกกดกระจก ลดกระจกลงมานะครับ ถ้าจะสอนลูกต้องสอน4อย่างนี้นะครับ ให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามอันนี้ก็คือเป็นการแบบสอนเด็กเด็กก็ต้องมีความรู้แล้วก็โตระดับหนึ่งนะ ไม่งั้นถ้าเด็กเล็กๆเขาก็ทำไม่เป็นเวลาที่เขาตกใจมากนะครับ ทำยังไงไม่ให้ลืมลูกนะครับ มันก็มีคำแนะนำอีก9ข้อนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดสมมติเราขับรถไปคนเดียวแล้วมีลูกนั่งอยู่ข้างหลังกับคาร์ซีทนะ วิธีที่ทำให้ไม่ลืมลูกนะครับ อันแรกเขาบอกว่า ให้เอาตุ๊กตาสัตว์เนี่ยครับมานั่งข้างคนขับ นะ มานั่งข้างคนขับเหมือนเสมือนเป็นเด็กมานั่งอยู่ พอเราขับรถไปเนี่ยบางทีเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเราต้องมองไปเบาะข้างซ้ายอยู่แล้วใช่ไหมครับเราก็จะเห็นตุ๊กตาเราก็จะอ๋อลูกเราอยู่ข้างหลังนะเป็นสัญลักษณ์ให้รู้ว่าถ้ามีตุ๊กตามานั่งตรงนี้คือลูกอยู่ข้างหลังอย่าลืมลูกตอนลงไปนะครับ อันที่2คือเวลาลงรถทุกครั้งเนี่ยเราก็ต้องดูหน้ารถดูหลังรถเสมออย่ารีบแบบจอดรถแล้ววิ่งไปทำธุระอะไรต่างๆเพราะบางทีธุระเราทำเนี่ยบางทีเราคิดว่า5นาที10นาทีเสร็จปรากฏว่าอ้าว เฮ้ยตรงนี้ลืมเซ็นชื่ออ้าวตรงนี้ขึ้นเงินไม่ได้อ้าวเครื่องรับปลายทางเสียต้องรอตรงนั้นเนี่ยทำให้เขาเสียชีวิตได้เลยนะครับเพราะนั้นดูหน้ารถหลังรถทุกครั้งก่อนลงรถ อันที่3บางคนเนี่ยจะไปเที่ยวใช่ไหมครับอย่างเช่นไปทะเลไปสวนสาธารณะอย่างเงี้ยแล้วเป็นรถ5ประตูเนาะเปิดด้านหลังขึ้นมาด้วยเราก็จะได้เห็นทั้งหมดว่าเฮ้ยมันมีของมีอะไรอยู่ถ้าไม่มีอะไรก็ปิดแต่ถ้าเปิดเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเฮ้ยถ้ามีลูกเราอยู่เราก็จะเห็นลูกว่านั่งเบาะหลังอยู่นะครับ อันที่4อันนี้ก็ใช้ได้นะครับก็คือ ผมก็เคยทำก็คือวางผ้าอ้อมขวดนมนะครับไว้ข้างๆคนขับถ้าเราวางไว้ปุ๊บเรารู้เฮ้ยมีลูกมีหลานเราอยู่ข้างหลังนะว่าอ้าวเราเอาของเด็กมานี่พอเราเห็นผ้าอ้อมหรือเห็นขวดนมลูกเนี่ยเราจะรู้ว่าเอ้ยตอนนี้มีเด็กมานะเพราะนั้นอย่าลืมนะครับอันนี้คือวิธีที่4วิธีที่5คือคาร์ซีทเนี่ยอาจจะขยับมาตรงกลางนิดหนึ่งคือถ้าเกิดไว้มุมใดมุมหนึ่งมากเกินไปเนี่ยปัญหาคือว่าเวลาเรามองเนี่ยบางครั้งเบาะมันบังมองไม่เห็นนะครับแต่ถ้าเราขยับมาตรงกลางหน่อยเนี่ยเวลาเรามองกระจกรถมองไปข้างหลังรถเนี่ยมันก็จะเห็นชัดขึ้นนะครับ อันที่6คือ ให้ระวังตัวไว้เสมอเวลาที่เราทำอะไรที่มันนอกแผนการ เช่นสมมุติคนหนึ่งเนี่ยอาจจะมีแผนการก็คือตื่น 8 โมงเช้าขับรถไปทำงาน 4 โมงเย็นกลับมาบ้านแล้วก็ 8 โมงเช้าไปทำงาน 4 โมงเย็นกลับมาบ้านเป็นอย่างนี้เป็นประจำแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเช่นเอ้ย 10 โมงต้องไปส่งเอกสารอันนึงนะหรือต้องไปขึ้นเงินที่ธนาคาร เราต้องไปทำบางอย่างแล้วตอนนั้นสมมติเราอยู่กับลูกเนี่ยเราก็มักจะเอาลูกไปด้วยใช่ไหมครับอยู่ในรถด้วยอันนี้แหละพอมันมีอะไรที่มันแบบ ไม่เหมือนปกติเนี่ยเราต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ ถ้าใครมีพี่เลี้ยงดูแลหรืออะไรเงี้ยต้องมีเบอร์ติดต่อเสมอนะครับเผื่อมีอันตรายอะไรเกิดขึ้น แล้วก็เวลาขึ้นรถเนี่ยเขาบอกก็ระวังการโทรศัพท์ในรถด้วยบางทีเรามัวแต่คุยโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์ในรถขณะขับรถเนี่ย เราจะลืมว่าลูกเรานั่งไปด้วยนะครับเพราะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยู่ในรถก็ไม่ควรใช้โทรศัพท์นะครับซึ่งเป็นคำแนะนำมาตรฐานอยู่แล้วนะครับลดการเกิดอุบัติเหตุและลดการลืมลูกด้วย อันที่9อันนี้สำคัญมากเลยนะครับให้คิดไว้เสมอว่าพ่อแม่ทุกคนเนี่ยลูกจะปลอดภัย ถ้าเรารับผิดชอบชีวิตของลูกเพราะลูกยังรับผิดชอบตัวเองไม่ได้ใช่ไหมครับให้เราคิดไว้เสมอว่า ถ้าเราไม่ดูแลลูกแล้วใครจะดูแลลูกจะไม่ปลอดภัยถ้าเกิดเราคิดอย่างนี้เสมอเนี่ยเราก็จะไม่ลืมลูกนะครับก็สำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ